ชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนธันวาคม หกแปด นะคะ การงานธุรกิจการเงินนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสถานการณ์เรื่องการงานเดือนธันวาคม หกแปด นะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่ ได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องการค้าขาย จะมีคนคอยสนับสนุน support นะคะ บางครั้งอาจจะเป็นญาติพี่น้องบริวาร คู่ชีวิตหรือแฟนอะไรเงี้ย คนรอบข้าง แต่ถ้ามองไม่เห็นอาจจะมาในรูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสนับสนุน support เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าขายอยู่นะคะ ค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ บางครั้งบางครั้งด้วยภาระหน้าที่การงาน มันทำให้คุณไม่คล่องตัวในการดำเนินชีวิต คุณอึดอัด คุณลำบากใจ ปัญหาอุปสรรคบางครั้งมันอาจจะยังไม่เข้ามาหรอก แต่คุณก็ลำบากใจไว้ก่อน ดังนั้นชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องธุรกิจ ในเรื่องการค้าขาย ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ทำตัวไหนได้ทำไป ตัวไหนที่รู้สึกว่ามันติดขัดติดปัญหาอะไร พยายามคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้านะคะ ปรึกษาหาทางออกร่วมกันนะคะ อย่าวิตกกังวลหรือเครียดจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้การทำงานทำธุรกิจการค้าขายไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดี ถ้าเมื่อไหร่จิตใจคุณสงบมากพอนะ ร่าเริงแจ่มใสมากพอ โอกาสดีๆทางงานทางธุรกิจจะเข้ามานะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนะคะ หากท่านใด นะคะ สมัครงาน สัมภาษณ์งาน สอบต่างๆไว้เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์ เรื่องโครงการ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงาน ในเรื่องธุรกิจ ในเรื่องการค้าขาย หรือแม้แต่การประมูลโครงการต่างๆ งานต่างๆ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ ชาวราศีกรกฎในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจนะคะ ต่อไปขอสถานการณ์การเงินชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ สถานการณ์การเงินได้ไพ่ Temperance นะคะ บางครั้งต้องมีการโยกย้ายนะคะ หมุนเงินต้องจัดการบริหารเงินให้ดีนะคะ ช่วงแรกอาจจะต้องจัดการบริหารการเงินไปก่อนนะคะ อาจจะต้องมีโยกไปใส่ตรงนู้น โยกไปใส่ตรงนี้ หมุนปรับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวสักพักมันจะเข้าที่เข้าทางเองนะคะ เรื่องการเงินชาวราศีกรกฎนะคะ มีโอกาสพลิกล็อกเรื่องการเงิน ใครที่ประสบปัญหาทางการเงิน มีโอกาสพลิกล็อกฟื้นฟูนะคะ ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินได้อีกครั้งนะคะ ใครเจอปัญหาอยู่ มีโอกาสพลิกล็อกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ เรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าพูดผิดราศีอื่นไปต้องขออภัย อันนี้เป็นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภลอยทางการเงินหรือได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีเกณฑ์สูงมากนะคะ บางท่านอาจถึงขั้นซื้อหวยรวยเบอร์อะไรเงี้ย ถูกหวยอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ